ยมหังครัวจริยังสรณังกันโต นิมินาสการเรนะตังครัวจริยังอภิปูชยามิ ยมหังครัวจริยังสรณังกันโต อิมินาสการเรนะตังครัวจริยังอภิปูชยามิยมหังครัวจริยังสรณังกันโต อิมินาสการเรนะตังครัวจริยังอภิปูชยามิ โอมคุรุเทวะนะมามิข้าพเจ้า ขอยกกรและจุลีโดยยินดีเคารพกำนับนบครูผู้เฒ่าแต่ก่อนเก่าปัจจุบันครูเล และครูยันครูวานและครูยาครูตำรับและครูตำรา ครูเวทมนต์ดนคาถาครูนะโมกอขอและกอกากูอักขระความไทยจนจบหมดที่ข้าพเจ้าได้ศึกษามาข้าพเจ้าขออัญเชิญ ครูบาอาจารย์ทั้งหลายเหล่านั้นเชิญมาชุมนุมประชุมกันณสถานอันเป็นมิ่งมหามงคลนี้ สี่สี่สี่วันนี้เป็นวันดีคณะเจ้าภาพวัดสระแก้วบ้านดงได้ตกแต่งใบสีไว้พร้อมมีมนสีสักไก่และสุกรมะพร้าวกล้วยอ่อนและน้ำหวานยิ่งโอโอรานรสอีกผลไม้เอมอ่อนรสอ่อนชา ทั้งถูกเทียนเจ้าวลาได้ดอกไม้เพื่อถวายแด่ครูบาอาจารย์ขอครูบาจะได้ละเลยเชิญ เชิญเชิญเชิญมารับเครื่องสักการะบวงสรวงสังเวยนาการบัดนี้ เถิด ส่วนอุทิศจำนงที่ว่าสิ่งใดประสงค์ใด ได้ขาดด้วยเกินไปบางของครูบาอาจารย์จะได้สร้างซึ่งเมตตา จงกรุณาอภัยโทษโปรดรับเครื่องสักการะบวงสรวงสังเวยนี้เถิด วันทิตวาอัจริยาปตังเมตตากริยสปินทยายาสัพพโสตังวินาศสันติ โอมพระภูมิตรณีกุงบาลีสหปริวารายะเอหิปริปุญจันโต สิริโรเมบุตเตวัญจานรเตบัลมเตหารณกันเจวะปเตหเตปรเมสุวานมาอาอุอธิกัมโมรันติเทวานังมหาสัตราอุอุอาอามะมะมันตามหาเทวาติเต นะมามิมานะเพิ่มนะบุญปลาตะเพียนเงินปลาตะเพียนทองไหลเต็มของเต็มใส่เงินไหลเข้ากองคังสตางค์ไหลเข้าวัดเข้าว่าเข้าบ้านเข้าช่องเข้าห้องเข้าหอเข้ากระเป๋า อุบาสกอุบาสิกาไหลเข้ายามพระกุสุธรรมรากิจไหลเข้ายามพระอาจารย์บุญวิริยตโรไหลเข้ากระเป๋าผู้ใหญ่อองสิงวองไหลเข้ากระเป๋าเจ้าภาพเจ้าศรัทธา ไหลเข้ากระเป๋า เจ้าภาพโรงครัวเจ้าภาพโรงทาน ชาวบ้านดงบ้านแวงทุกท่านทุกคนเดิน มุริทัตมิงทิสามาเกจัตโรเทวามหาราชา เตปิตุเมอนุรังกันตุอโรกเยนะสุเขนะจะอาคเนยสมิงทิสามาเกกุมมันตานเตปิทักษิณนะสมิงทิสามาเกวิรุณโกเตปิอรดียสมิงทิสามาเกเทวามหาราชา เทปิปัญจิมัสมิงทิสามาเกมหาราชาเตปิหายักสมิงทิสาบาเดนาคามหาราชาเตปิอุดรยสมิงทิสาบาเกดุเวโรมหาราชาเตปิอีสานยสมิงทิสาบาเก ยักขามหาราชาเตปิอิมังสุปปยัญชนะสัมปันนังปริปุญจันโต โอมนะโมพุทธรัตนังสรณังอาคัจฉามิโอมนะโม ธัมมรัตนังสรณังอาคัจฉามิโอมนะโมสังฆรัตนังสรณังอาคัจฉามิ อุปริสามิทิสาภาเกจัตโรเทวามหาราชา จันโทจะสุริโยจะอินโทจะ รามโนจะพุทธกรวตา ธัมมกรวตาสังฆกรวตาเอหิสมังกันตวาอากัจจันโต บาริบุญจันโตติโตสุรักโกจะพระมโนจะสยติทังนิสินนังวา สยนังวารติงวาเทววาสัพพทา รากันตุมหาเทวาตินเต ข้าพเจ้าเป็นพุทธศาสนิกชนผู้นับถือพระพุทธศาสนาขอเคารพบูชา คุณพระพุทธเจ้าคุณพระธรรมเจ้าคุณพระสังฆเจ้าผู้ปรากฏว่าเป็นมงคลแก่เทวดาและมนุษย์ทั้งหลายโปรดแสดงประโยชน์อันเป็นมงคลวันนี้ข้าพเจ้าหอจำเนียนเป็นตัวแทนของท่านเจ้าอาวาสเป็นตัวแทนของคณะสงฆ์เป็นตัวแทนอุบาสกอุบาสิกาเป็นตัวแทนคณะกรรมการจัดงานเป็นตัวแทนของคณะท่านเจ้าภาพขออัญเชิญเทวดาทั้งหลายในหมื่นโลกธาตุได้เสด็จญาตราลงมารับเครื่องสักการะบวงสรวงสังเวยเป็นต้นว่าพระสยามเทวาธิราชเจ้าพระเสือเมืองพระทรงเมืองพระหลักเมืองพระภูมิเจ้าที่พระเจ้ากรุงพาลี เจ้าวัดเจ้าวาเจ้าปู่เจ้ายาเจ้าตาเจ้ายายเจ้าป่าเจ้าเขาดวงวิญญาณอดีตท่านเจ้าอาวา รดวงวิญญาณบรรพบุรุษของพี่น้องทั้งหลายที่ลมหายตายจากไปก่อนหน้านี้ ได้มารับส่วนบุญส่วนกุศลจากมวลข้าพเจ้าทั้งหลายในวันนี้เวลานี้ ทุกท่านทุกตนเดินอำนวยไว้ใจให้พรให้พวกข้าพเจ้าทั้งหลายมีแต่ความสุขความสำราญกระเสมเรมรี ดีดามราโมทมีโชคมีลาภมีอำนาจวาสนาบารมีปราศจากทุกโศกโรคภัยเสนียดจันไร ทั้งหลายทั้งปวงเถิด ชิตังเม จิตังเม จิตังเมละมามิมานะเพิ่มนะเพื่อนปลาตะเพียนเงินปลาตะเพียนทองไหลเต็มของเต็มใสเงินไหลเข้ากองคลังสตางค์ไหลเข้าวัดเข้าวาเข้าบ้านเข้าช่องเข้าห้องเข้าหอเข้ากระเป๋า อุบาสกอุบาสิกาเจ้าภาพเจ้าศรัทธา ทุกท่านทุกคนเดิน นะมามิอธิปติมหาเทวานังนั้นผู้มีบุญญาธิการคือองค์พระปรเมศผู้เป็นเจ้าได้ครอบครองว่ากล่าวบรรดาพระฤาษีมุนี และกรรมสิทธิ์ในภูมิโลกนี้ ข้าพเจ้าบัณฑิตโหนได้กระทำพิธีกรรมบูชายากพิธี ตามจารีตประเพณีโบราณโบราณใจยะใจยะโคทวัจริเตเว ทจอมเทวินใจยะ ใจยะโคตาจตุโลกบาลทั้งสี่ใจยะใจยะขอบอนเทพผู้ทรงมเหสักดาหารทุกทุกพระองค์ในทรงบริษัทรักษาพี่น้องทุกท่านทุกคนที่ชุมนุมประชุมกันอยู่ในขณะนี้ให้ดำรงสุขสวัสดิ์ให้ดำรงสุขสวัสดิ์นิราศไม้ นิราศอุปัตวะสัพพภัยเสวยสุขทุกเมื่อเถิด สิทธิกิจจังสิทธิกัมมังสิทธิลาโมนิรันตรังสิทธิเตโช จโยนิจังสิทธิตถาคโต พระสัพพัญญูตรัสรู้จบ มันสงบหลีกแล้วขออุปัตวะอันตรายแคล้วคลาดพ้นภัยมารเถิดนา สัพพสิทธิพระวันตุเตเม พุทธังประสิทธิธัมมังประสิทธิสังฆังประสิทธิคุณบิดามารดาประสิทธิคุณครูบาอาจารย์ประสิทธิเจ้าที่เจ้าทางพระนางธรณีประสิทธิเจ้าวัดเจ้าวาประสิทธิ เทวะประสิทธิ ประสิทธิเต เม สาธุ
ให้พ่อเป่าหอยก่อน
ครับผม พิธี บวงสรวงก็ ได้เสร็จเป็นที่เรียบร้อย ขอเชิญ คณะกรรมการพ่อขาวแม่ขาวจิตอาสานะครับเก็บรวบรวมไม้สวรรค์ไม้เศรษฐี มาเสียบที่ต้นผ้าป่านะครับ
ถามถามพ่อดูเป่าหอย
ต้นผ้าป่ามาเสียบตรงนี้ตรงนี้
เป่าหอย
ครับ มาเสียบที่หน้าแท่นบวงสรวงนะครับ
พ่อ จะเป่าหอยอยู่ เป่าแล้วหยุด